กรรมการให้คะแนนอยู่ขวามือของน้องๆกรรมการอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแสดงอยู่ตรงนี้
อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว
อ่าเคลื่อนเคลื่อนอีกนิดนึง
นี้เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ
พร้อมแล้วนะครับมีต้นเสียงไหมครับกำนันแก้วใช้ไม้ไหมพอแล้วครับพอแล้ว
มาแล้วครับ
ใช้ไม้ไหมครับ ใช้ไม้ใช้เครื่องเสียงขึ้นมาบนเวทีเลย
นี่คืออำเภอสุดท้ายนะครับ ของงานบุญบั้งไฟ
ท่านธนสิทธิ์บัวหงครับนายอำเภอคำเขื่อนแก้วพร้อมแล้วครับขอเชิญทุกท่านรับชมขบวนบั้งไฟโบราณคณะสุดท้ายของปีนี้จากอำเภอคำเขื่อนแก้
ยโสธรสองห้าหกแปดนะครับ เริ่มแล้วครับ
ว ต้นเสียงขึ้นมานี่เลยมาใช้ไมค์คู่กันใช้ไมค์คู่กันเลย
ต่อไปก็เป็นการเซิร์ฟบั้งไฟโบราณครับจากอำเภอ
หนูหนู หนูต้นเสียงลูกขึ้นมาขึ้นมา
คำเขื่อนแก้วครับก็เป็นอำเภอสุดท้ายเนาะ
หมอแค้นขึ้นมาหมอแค้นขึ้นมา มา มาใช้จับจับคู่กัน
ปีนี้สุดยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยก็แห่ตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับ ตอนนี้ก็เกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วครับ
โลหนึ่งสองทดสอบทดสอบ
มีตัวช่วย
เริ่มแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย ละนอ ละบุญเอ๋ยบุญเดือนหกมาหอดแล้วเสียงแซวแซวพากันมวน ขอเชิญชวนส่งพี่น้อง เชิญลงปางแม่นห่วมบุญเอาบุญบาน ยาโสธรวอนแขเจ้า ให้สมบูรณ์โอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยลันนาง โอ้เฮา พวกเสิงเฮา
พวกเซิงเฮา
โอมพุทโธ นะโมเป็นเขา
โอมพุทโธ นะโมเป็นเขา
ธรรมะเจ้าพร้อมพำทางสูง
ธรรมเจ้าความทำทางสง
ขอให้ลงมาสู่มาสอน
ขอ ให้ลงมาสู่มาซอย
พวกข้าน้อยสิย่อไว้ใส่เสี
พวกข้าน้อยสิย่อไว้ใส่เสียง
ยง ขอกราบเรียนกรรมการผู้ใหญ
ขอ่ กราบเรียนกรรมการผู้ใหญ่
คำเขื่อนแก้วน้องไม้ยังอ่อนทางก่อ
คำเขื่อนแก้วน้องไม้ยังอ่อนทางก่อน
อาจมีบางตอนคำความผิดพลาด
อาจมีบางตอนคำความผิดพลาด
ท่านผู้ฉลาดยกโทษอภัย
ท่านผู้ฉลาดยกโทษอภัย
เมื่อนี้เตรียมใจมาประชันขันแข่ง
เมื่อนี้เตรียมใจมาประชันขันแข่ง
ชิงตำแหน่งกับเชิงโบราณ
โอ้ยชิงตำแหน่งกับเชิงโบ
ตามตำนานพญาคันคา
ตามตำนานพญาคันคา
พญานาคพองพำทางแท
พญานาคพร้อมพันทางแสน
โนดินแดนวิมานสันฟ้า
เอาดินแดนวิมานสันฟ้า
พวกผู้ข้าสิซึ่งเราตำนาน
พวกผู้ข้าสิซึ่งเล่าตำนาน
คนอีสานนั้นพากันเสือ
คนอีสานนั้นพากันเสือ
ฝนตกทุกเทื่อก็ย้อนพ่อแทนทา
ฝนตกทุกเทื่อกะย้อนพ่อแทนทาง
คนแพ้สงครามสัญญาลับป่า
คนแพ้สงครามสัญญาลับป่า
ให้พญานาคมาเล่นน้ำทรงฝ
ให้พญานาคมาเล่นน้ำทรงฝน
ขอให้เมืองคนจุดบังไฟบอกกา
ขอให้เมืองคนจุดบังไฟบอกกล่าว
ขอแทนสิเฝ้าส่งฝนลงมา
ขอแทนสิเฝ้าส่งฝนลงมา
ถึงเวลาเดือนหกออกใหม่
ถึงเวลาเดือนหกออกใหม่
หมู่บ้านส่วนใหญ่จึงได้แต่งแป้งบุญ
บ้านส่วนใหญ่จึงได้แต่งแป้งบุญ
สนับสนุนประเพณีแต่เก่า
สนับสนุนประเพณีแต่เก่า
ปู่ย่าเราเพิ่นบอกเพิ่นสอ
ปู่ย่าเราเพิ่นบอกเพิ่นสอน
ยาโสธรบ่ลืมของฮี
ยาโสธรบ่ลืมของฮี
เป็นจารีตสืบต่อกันมา
เป็นจารีตสืบต่อกันมา
ตามตำราผ้าแดงนางไอ
โอ้ยตามตำราผ้าแดงนางไอ
จุดบังไฟใหญ่บอกพญาแท
จุดบังไฟใหญ่บอกพญาแทน
ตามแบบแผนพ่อแทนเพิ่นแต่ง
ตามแบบแผนพ่อแทนเพิ่นแต่ง
จังได้จัดแจงโอนอ่อนวอนขอ
จัดแจงโอนอ่อนวอนขอ
ย่อไหวแต่พอแทนเอ้ย
ย่อไหวแต่พอแทนเอ้ย
เทลงมาสาเด้อคนเอ้
โอ้ยเทลงมาซะเด้อฝนเอ้ย
ย ตกลงมาสาเด้อคนเอ้
โอ้ ยตกลงมาซะเด้อฝนเอ่ย
ตกลงมาอย่ามีลมตก
ตกลงมาอย่ามีลมตอง
ป่าบ่ห้องคงคงงามงา
ฟ้าบ่ห้องของของงามงาม
ม ให้น้ามีน้ำเด้อพ่อแทนเอ่ย
ให้น้ามีน้ำเด้อพ่อแทนเอ่ย่
บ ละเลยทำตามพ่อแต่
บ่ละเลยทำตามพ่อแต่ง
ทุกหนแห่งทำได้บ่ล
ทุกหนแห่งทำได้บ่ลง
ง ยโสธรคงเป็นเมืองแบบอย่าง
ยโสธรคงเป็นเมืองแบบอย่าง
สิ่งต่างๆสมปรารถนา
สิ่งต่างๆสมปรารถนา
ด้วยศรัทธาบ่ลืมของเก่า
ด้วยศรัทธาบ่ลืมของเก่า
ทุกหมู่เราต่างร่วมยินดี
ทุกหมู่เราต่างร่วมยินด
สีามัคคีร่วมกันเป็นหนึ่ง
สามัคคีรวมกันเป็นหนึ่ง
ยโสธรจึงมีชื่อเสี
ยโส
ยง
ธรจึงมีชื่อลือเสียง
ยึดพอเพียงตามหลักของพ่อ
ยึดพอเพียงตามหลักของพ่อ
ยโสธรก็สืบต่อกันมา
ยโสธรก็สืบต่อกันมา
ได้เวลาลำเสิงสีตา
ได้เวลาลำเสิงสีตาว
อยากบอกข้าวผู้ลำเสิงอยู่สา
อยากบอกข้าวผู้ลำเสิงอยู่ใส
ย อยู่บ่ไกลอำเภอคำเขื่อนแก้
อยู่บ่ไกลอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ว พี่น้องหูแล้วเป็นเมืองเก่าโบราณ
พี่น้องโหแล้วเป็นเมืองเก่าโบราณ
มีลำธารสองสายเลียบลำ
โอ้ยมีลำธารสองสายเรียบลำ
ภูเขาน้ำเขตทินดินดี
ภูเขาน้ำเขตทินดินด
อำเภอเฮามีตลาดปิ้งไก
ี อำเภอเฮามีตลาดปิ้งไก่
่ บ้านดงแขนใหญ่ขึ้นเสือลือนา
บ้านดงแค้นใหญ่ขึ้นซื้อลือน้ำ
นอกจากสามของดีว่าแล้ว
นอกจากสามของดีว่าแล้ว
คำเขื่อนแก้วมีเม็ดเขา
คำเขื่อนแก้วมีเม็ดข้าวหอม
พร้อมแตงโม อินทรีย์หวานซ้ำ
พร้อมแตงโม อินทรีย์หวานจำ
เสินไปลำให้เห็นกับตา
เดินไปลำให้เห็นกับตา
เปิดเวลาพอจบลำก่อน
เปิดเวลาพอจบลำก่อน
คำเขื่อนแก้วลาพรทุกท่านสุขี
คำเขื่อนแก้วลาก่อนทุกท่านสุขี
ขอให้มีความสุขทั่วหน้า
ขอให้มีความสุขทั่วหน้า
สิขายสิขาลำลำรวยรวย
สิขายสิขาลำลำรวยรวย
ให้พี่น้องถือหวยรางวัลใหญ่ใหญ่
ให้พี่น้องถูกหวยรางวัลใหญ่ใหญ่
เวลา มาลัยสิขอเต้าลาโล
เวลามาลัยสิขอเต้าลาลง
ขอเต้าลาลงมาสาธุ
ขอกล่าวลาลงว่าสาธุ
วันนี้นำโดยท่านอนุสิทธิ์บัวหุ่งครับนายอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขบวน สุดท้ายของวันนี้สวยงามปรบมือเป็นกำลังใจให้อำเภอคำเขื่อนแก้วครั้งหนึ่งครับ
ยอบนกบังคมสวยสวยลิงลามกับเก้ากระหม่อม ดวงเทวาเสลงมาพร่ำพร้อมวันธนานอบน้อมเอกจอมราชา เอใบสีสมสกาวิลาวันสัพพสิ่งแปลงปันอวยน้อมบูชา พระมหาองค์จอมผู้มีโปเกตเก่าประชาธิ พยัน สุลำ ข้าพระองค์ สยาม ปวงประชานพระ สถิตสถาพรองค์พระผู้บดี ขอพระองค์ทรงเกษมเป็นปรีด้วยพยา ยามีโพยภัยบารมีแท้ของเรียงไกรของประชาติโปรดให้สุขชื่นรื่นโรม น้องพนมด้วยไทยในโลกาเสพสมเสือ มาคุ้มตัวกาประนมกรสถิตลา สถาพรเอกบรมองค์พุทธรให้อยู่มันเป็นขวัญยืน
สวยงามมากสมกับที่ทุกคนรอคอยคณะสุดท้ายท่านนายอำเภอ ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับคำเขื่อนแก้วอีกสักครั้งหนึ่งครับ
พี่น้องเอ๋ยประเพณีเดิมเข้าของเก่าหีบสิบสองเปิดพลังของโบราณผ่านมาแต่ข้าวกี่จัดให้มีงานเล่นเป็นบุญกาดดอกงานใหญ่บุญบังไฟเฮาเหียงเอิญแช่นแผนไทยได้แต่งกฎตามตำตั้งได้สืบคนฝนโบราณห้วยฮับพญาแถนเป็นผู้นำให้ฝนหลังลงชมผู้พืชคนในผืนเพชรลาปรารถนาให้ฝนดังฝนตกลงสู่พื้นได้ตกกาเฮ็ดหน้ากันแล้วพี่น้องเอ๋ย
สุดยอดครับอำเภอ คำเขื่อนแก้ว และที่นำขบวนอยู่ในขณะนี้คือท่านอนุสิทธิ์บัวหุ่งนายอำเภอคำเขื่อนแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวคำเขื่อนแก้วขอเสียงหน่อยเลย
อำเภอคำเขื่อนแก้วครับพี่น้อง
เคลื่อนไปเรื่อยๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนกลับครับเก็บเก็บก่อนกลับ คือเก็บขยะด้วย ช่วยกันเก็บก่อนลุก เก็บก่อนลุกช่วยกันเก็บขยะด้วย ครับ ช่วยกันดูแลบ้านเมืองของเรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ในนามของจังหวัดยโสธรในนามของเทศบาลเมืองยโสธรและคนยโสธร กราบขอบพระคุณพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาถึงคณะสุดท้ายในวันนี้ นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง โอกาสหน้าฟ้าใหม่ เจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมเก็บก่อนลุกเก็บก่อนลุกนะครับวันนี้กัราบขอบพระคุณท่านณัฐพรสอนศรีวิชัย
ไปแล้วคร บ สุดยิ่งใหญ่ งานบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร
ท่านนายกเหล่ากาชาดและท่านรองนายกเหล่ากาชาดทั้งสองท่าน
สองห้าหกแปดครับพี่น้อง
ขอบคุณท่านปลัดเทศบาลเมืองยโสธร
โอ้โห
ขอบคุณพี่น้องชาวยโสธรลำดับต่อไปนะเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเคลียร์พื้นที่ในการทำความสะอาดคืนพื้นผิวจราจรให้ปกติ ครับวันนี้ณัฐวีโรจน์สุวรรณนาถครับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลเมืองยโสธรพิธีกรชายครับ
และดิฉันนางจอมอุษาศรีวิเศษครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุขวิทยากรตั้งจุดสิบห้าค่ะ
โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับส้มครับ
เจอเจอกันวันพรุ่งนี้ และหลังจากนี้เราไปชมคอนเสิร์ตเก๋อินดาดวงดาวที่โดมเทศบาลกันเจอเจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้
เจอกันปีหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
See you again.
See you again next year.